สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสปอยมังงะจีนเรื่อง The Hunter ตอนที่ 84 กันนะครับ เปิดเรื่องมานะครับ ก็จะมาอยู่ที่ภูเขาลมทมิฬนะครับ ซึ่งภูเขานี้จะเป็นภูเขาที่มีลมแรงตลอดปีครับผม ทางฝั่งพระเอกนะครับ ก็พากันเดินทางขึ้นมาบนภูเขาลมทมิฬครับผม แล้วลมก็พัดแรงมากครับผม เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เสียงลมให้ดีกว่า เชี่ย ลมแรงขนาดเนี้ย พวกนกคงบินผ่านทางนี้ไม่ได้แน่ๆ เราจะไปสตาร์ซิตี้ผ่านทางนี้กันจริงๆเหรอ พระเอกก็เลยบอกว่า ข้ามีเพื่อนเก่าอยู่แถวนี้ ถ้าเราให้เขาไปส่งอ่ะ เราจะถึงสตาร์ซิตี้ภายใน3วันเลยล่ะ เจ้าอ้วนก็เลยบอกว่า มันจะมีใครอาศัยอยู่บนภูเขาแบบนี้ได้จริงๆเหรอ นายน้อยกู้ก็เลยบอกว่า ลูกพี่ นี่ท่านไม่ได้หลอกข้าอีกแล้วใช่ไหม พัวก็มีขนเส้นหนึ่งนะครับลอยมาแปะหน้า นายน้อยกู้นะครับผม แล้วพระเอกก็เลยบอกว่า นั่นน่ะขนเพื่อนฉันเอง ทุกคนก็ตกใจนะครับผม เขาเป็นสัตว์อสูรเหรอ เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนก็ตกใจหมดทุกคนเลยนะครับผม เพราะข้างหน้าเป็นโพรงขนาดใหญ่ พระเอกก็ตะโกนขึ้นมาเลยนะครับว่าหลวนคิงออกมาได้แล้ว เพื่อนเก่ามาเยี่ยมแน่ นายน้อยกู้ก็งงนะครับว่ามันมีสัตว์อสูรชื่อนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอ แม่ไม้ดำก็เลยบอกว่าฉันไม่เคยได้ยินสัตว์อสูรชื่อนี้มาก่อนเลย มันอาจจะเป็นสายพันธุ์หายากก็ได้ แล้วก็มีเสียงออกมาจากในถ้ำนะครับ ตึง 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 แล้วก็มีดวงตาสีเขียวคู่หนึ่งจ้องออกมาจากในถ้ำนะครับทำให้ซูอีกลัวมากจนไปหลบอยู่หลังพระเอก และตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนก็เป็นอสูรขนาดยักษ์สายพันธุ์นกนะครับผม ชื่อว่าหลวนคิงครับ ทุกคนเห็นขนาดตัวก็ตกใจกันใหญ่เลยครับผม นายน้อยกู้ก็ถามขึ้นมาเลยครับว่าลูกพี่ นั่นเพื่อนท่านแน่เหรอ นายดำก็บอกว่า ระดับสงครามระดับสูงสุด มันเป็นชื่อระดับบ่มเพาะนะครับผม เป็นระดับบ่มเพาะของหลวนคิงครับ พระเอกก็บอกว่า ไม่ได้เจอมาตั้งนาน แกคงไม่ได้เลิกกินมังสวิรัติแล้วหรอกนะ และหันมากินพวกเราเพื่อเปลี่ยนรสชาติแทนเนี่ย หลวนคิงก็งงนะครับผมว่าพระเอกมันรู้ได้ยังไงว่ามันกินมังครับ พระเอกก็นึกถึงเมื่อชาติที่แล้วนะครับ ว่าพระเอกก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปหลอกล่อมันเพื่อให้มันช่วยเหลือนะครับ อยู่1เดือนเต็มๆครับ กว่ามันจะช่วยพาพระเอกไปสตาร์ซิตี้ได้นะครับ ในชาติที่แล้ว พระเอกก็พูดขึ้นมาว่า วางใจได้ ฉันแค่มาทำข้อแลกเปลี่ยนกับแก นี่คือยาที่จะมีประโยชน์กับแกอย่างมาก ลองดูนี่สิ เมื่อหลวนคิงเห็นอย่างนั้นนะครับ มันก็จ้องไปที่ยาแล้วก็ทำหน้างงๆ มันคงคิดในใจนะ อะไรวะ พระเอกก็บอกว่า ถ้าหากแกพาเราไปที่สตาร์ซิตี้ได้ มันก็จะเป็นของแก เป็นไงบ้าง ข้อแลกเปลี่ยนนี่แกโอเคไหม หลังจากนั้นนะครับ หลวนคิงก็เงียบไปสักพักนะครับ แล้วตอนนี้ก็จบลงพอดีเลย เจอกันตอนหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ